สวัสดีครับผมวันนี้ผมถ่ายทำวันพุธนะครับวันที่สิบเก้าตุลาคมนะครับ ก็เลยจะมาถ่ายให้ดูว่ามันมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลดราคานะครับ ลูกค้าก็ถามว่ามีของไหมอะไรต่างๆนะครับถามมาเยอะมากเพราะพอดีผมไม่ได้ถ่ายทำนานนะครับตัวนี้จะเป็นปืนเอ่อเป็นปืนนะครับเป็นปืนยิงปลานะครับ ที่ยังมีอยู่จะมีก็คือ เป็นพันท้ายสั้นแล้วก็มีพันท้ายยาวด้วยนะครับแล้วแต่เลือกนะครับตัวรางเนี่ยมันใส่ด้วยกันได้หมดเลย บางคนบอกว่าเอออยากได้แบบยกยิงสะดวกหน่อยก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมโปรนะครับเหลือพันเจ็ดมั้งตัวนี้รวมส่งให้นะครับมีอุปกรณ์ครบนะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ประกอบจะเป็นตัวปีกแยกอะไรต่างๆก็ก็มีนะอุปกรณ์มีครบหมดเลยนะครับ อย่างเงี้ย เอ่อมีตัวปืนยิงปลานะครับแล้วก็ยังมี ตัวนี้น่าจะเป็นเป็นตัวพันท้ายสั้นครับ เป็นตัวพันท้ายสั้น ตัวพันท้ายสั้นเป็นตัวเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับก็น่าจะมีอยู่ประมาณสิบตัว แต่ว่าทำได้หมดเลยนะครับจะทำเป็นตัวปืนยิงปลาก็ได้นะฮะหรือว่าจะทำเป็นตัวปืนสไลด์อ่าเป็นปืนหนังสติ๊กธรรมดานะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวสต็อกทิ้งไว้ แล้วแต่จะประกอบบางทีก็ใส่ไกครึ่งวงกลมนะฮะใส่ไกตัวใหม่บ้างอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้เป็นตัวไกครึ่งวงกลม ตัวยาวหน่อย บางคนก็ชอบยางกลมยางแบนต่างๆแล้วแต่ออเดอร์นะครับแล้วแต่สั่งมาเดี๋ยวผมจะทำรีวิวเป็นตัวตัวไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยด้านนี้ ตัวด้านนี้ลงสีนะครับเสร็จแล้วผมก็จะตากแดดไว้หน่อยนะครับบางตัวลงสีใหม่ๆจะยังตากไม่ได้นะครับต้องไว้ในร่มก่อนเสร็จแล้วพอสีแห้งสักนิดนึงก็จะเอาไปเอาไปตากแดดแบบนี้ได้นะครับสีก็จะ เข้มข้นเงาสวยดีนะฮะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมไปเริ่มต้น ฝั่งนี้ก็ได้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวพันท้ายมินินะครับเดี๋ยวหาดูน่าจะด้านนี้แล้วกันเนี่ยตัวพันท้ายมินิครับ เป็นตัวไกสแตนเลสมี safe นะเอ่อตัวพันท้ายนี่ผมก็เลยตัดแยกมาเป็นแบบนี้นะครับเป็นทรงแบบนี้เลย นะพอดีถามลูกค้าแล้วชอบแบบนี้นะผมก็เลยทำแบบนี้ให้นะครับเป็นงานตัวออเดอร์นะครับ ตัวราง เป็นรางทองเหลืองนะครับเป็นไม้ประดู่แล้วก็เป็นตัวปีกห้าสิบ โรลเลอร์ลูกปืนครับ น้ำหนักโดยรวมก็น่าจะประมาณสองกิโลกรัมนะครับโดยรวมประมาณนี้เพราะไม้เป็นไม้ประดู่ด้วยนะครับทั้งหมดเลย ก็ถือว่าลงตัวดีครับตัวนี้เป็นตัวปืนยิงปลา เอ่อมีตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้ <laughs> แปลกๆดีนะฮะเอาด้านนี้ก็ชัดดี ตัวพันท้ายเป็นตัวเดียวกันนะครับแล้วก็ใส่ไกตัวใหม่เป็นตัวไกล้มลุกนะครับใส่ลูกด้านในก็ได้ใส่ลูกหลังไกหน้าไกได้หมดเลยปืนตัวเดียวกันเป็นไกไกแนวใหม่ปล่อยลูกแม่นนะครับลูกใหญ่ลูกเล็กไปทางเดียวกันหมดเลยโอเคตัวนี้ถือว่าชอบ เดี๋ยวจะทำตัวนี้รีวิวให้ดูนะเป็นไกตัวใหม่นะครับที่ยังไม่เห็นในเมืองไทยยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่มีช่างคนไหนที่เอามาทำนะครับตัวทรงนี้ ทั้งทั้งตัวนี้ด้วยนะครับรวมทั้งไกนะครับรวมถึงไอตัว ชุด roller นะครับ ดัดแปลงแบบนี้เลย <laughs> เดี๋ยวจะจะรีวิวให้ดูนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรับออเดอร์เท่าไหร่นะครับมันมันใช้เวลานานนะครับติด roller สี่ตัว ไล่ยางเดี๋ยวจะเอายางใหญ่เข้ามาตัวนี้ยางผมใช้อยู่เจ็ดมิล ปกติเป็นหกนะครับ ก็ยังผมว่ายังยังอยากได้แรงมากกว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้จะแรงกว่าปืนพม่าที่เคยเห็นยิงนะครับเอ่อถึงแม้จะสั้นแต่ว่าแรงมากนะครับแล้วก็ถัดมาอันนี้ก็เป็นตัวธรรมดา พันท้ายตัวเดียวกันนะครับทำกุ้นๆหน่อยอะไรไว้กุ้นๆ <laughs> ก็คือเอ่อกุดุดนะครับตัวพันท้ายตัดตัดสั้นเพราะว่ามันจะได้เวลาเล็งจะได้เล็งง่ายขึ้น ขึ้นไกลอย่างนี้นะครับ พอเราขึ้นไกลเสร็จนะครับผมจะได้แนบเวลาเล็งหน่อยนะครับบางคนก็ไม่ชอบว่าพันท้ายมันจะหักง่ายไหมก็ก็ถือว่าง่ายนะครับถ้าเราไม่ระมัดเอ่อระมัดระวังคุณพี่ก็เปลี่ยนเนาะ ผมมีตัวพันท้ายเป็นงานมือก็มีมันจะหนาหนากันนี้นะครับ แล้วแต่ชื่นชอบ ส่วนเรื่องราคาก็อยู่ประมาณพันห้าถึงสองพันนี่ไม่เกินกันมีกระโจมมือเหมือนกันใส่ยางพม่าอย่างนี้นะครับ ตัวชุดนี้ ถัดมาก็จะมีตัวงานสไลด์นะครับรอลงสีอยู่ เนี่ย ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ทรงกำคอนะครับ เอ่อมีด้านเหล็กแหลมๆด้านยื่นออกมาเนี้ยเพราะว่าเอาไว้วางกล้องนะครับต้องต้องเอาแบบแบบนี้มันจะไม่เหมือนกับปืน ลูกกดปืนลมอะไรต่างๆจะไม่มีด้านหลังอย่างนี้นะครับ เพราะว่าอันนั้นก็ติดตรงลำกล้องได้เวลาติดกล้องนะครับชุดนี้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับทรงนี้ผมคิดว่าเป็นแบบนี้แหละฮะ กระโจมมือยาวได้ตามช่วงชักนะครับยาวมากเกินไม่ได้เพราะว่าช่วงชักเวลาเวลาเลื่อนไอ้ตัวตัวง่ามนี้เข้ามามันจะต้องใส่ยาง นะครับเนี่ยชุดนี้ ง่ามสแตนเลสนะครับผมจะต้องถอดออกมาทำ safe ทั้งหมดเลยนะครับทำ safe แล้วก็ทำที่ใส่สปริงอะไรต่างๆนะครับก็จะมีแล้วก็มีตัว เอ่อตัวยางนะครับ สวม กันดินเข้ากันเลื่อนอะไรต่างๆ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ครับ เป็นตัวไม้ประดู่ทรงกำคอมีไม้ประดู่มีไม้ขนุน ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอันนี้ทรงกำคอน่าจะเป็นตัวเดียวกัน แล้วก็ยังมี ตัวมินินะฮะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ ตัวมินิมาโผล่เลยอยู่ตรงนี้ <laughs> ฝงไอ้ตัวนี้น่าจะลงสีเพิ่งลงสีไป ตัวพันท้ายตัวเดียวกันนะครับเหมือนกับตัวยาวๆอย่างนั้นนะครับผมก็เลยเอามาตัดตัดแล้วก็ทำตัวสั้นก็เลยโปรเลยนะครับ จะได้ยิงง่ายขึ้นจะได้แม่นมากขึ้นจะได้เล็งเหมือนกับปืนใหญ่นะครับแต่ว่าช่วงชักมันแค่นี้เองแค่นี้ยางมันเยอะนะครับยางใส่แปดเส้นแล้วก็เป็นยางใหญ่ขนาดหกมิลด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นปืนจีนปืนสแลงดังที่เราเคยเห็นนะเขาจะใช้สี่มิลเป็นยางเล็ก ช่วงชักก็ก็ต่างกันช่วงชักก็สำคัญนะครับพวกนี้แรงมากกันพี่นะครับล่าได้ทั้งหมดเลยไม่เหลือตายหมดครับ อันนี้ก็คือตัวนี้ผมทำอยู่พันเก้าพันเก้ามีตัวไหนบ้างเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวมันไล่กลับไปกลับมาแล้วกัน พอดีว่ากลุ่มไอ้ตัว ไอ้ตัวสไลด์ตัวมินิผมผมเก็บไว้ด้านนี้ บางคนแบบว่าชอบชอบงานมือนะฮะก็ก็ทรงประมาณนี้มันก็ก็จะเล็กๆหน่อยนะครับเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนไกด์ก็ได้เอาไว้ใส่ลูกบอลยิงยิงไล่นกก็สะดวก มือนึงก็เล็งขึ้นไฟมือนึงก็จุดไฟอย่างเงี้ยนะก็สะดวกดีนะครับ ล่าได้นะครับ อย่างเงี้ย ก็ถือว่าลงตัวนะครับเหลืออะไรบ้างก็เหลือแค่ใส่ยางก็จัดส่งอันนี้ถือว่าเสร็จแล้วผมเอามาตากแดดนะครับเพราะว่า เขาจะได้เงางามหน่อยคุณพี่เอ่อเวลาโดนแดดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับตัวทรงมินิตัวนี้นะครับตัวสั้นกับตัวนี้ช่วงชักเดียวกันนะครับช่วงชักอยู่ที่สี่สิบสองนะครับตัดยางอยู่ที่สิบเอ่อถึงสิบเอ็ด จำไม่หมดนะครับเราเป็นคนออกแบบเอง ราคาผมโปรนะครับเหลือพันเก้าเหมือนกันเนี่ยตัวสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีไม้ ตัวนี้มันติดมาตัวหนึ่งนะครับก็เลยตัดสั้น มีตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ชิงชัน โอ้เนื้อเนื้อสวยมากครับ เนื้อเนียนดี อันนี้อันนี้สองพันห้าตัวเดียวนะครับมีตัวเดียวนะครับคิดว่าจะไม่ทำแล้วแหละนะครับพอดีได้ไม้เก่าเข้ามา อันนี้ชิงชันนะครับ ถัดมาสองพันห้าอ่าด้านนี้ด้านนี้ครับ เครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็ติดไกถ่างสแตนเลสติด อันนี้อันนี้น่าจะครบหมดแล้วนะครับ เหลือใส่ยางอย่างเดียว ใส่ก่อยางปุ๊บก็ยิงได้แล้ว มีที่วางกล้องอันนี้ก็คือมาตรฐานแล้วนะครับ เต็มสูบแล้ว ไกสแตนเลสมี safe ตัวง่ามก็ทำ safe เหมือนกันนะครับ อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้สองพันห้าช่วงชักยาวเลยนะครับ ช่วงชักอยู่ที่แปดสิบมันจะมีช่วงชักผมทำสี่สิบสอง หกสิบห้าแล้วก็ที่แปดสิบมีสาม สามรุ่นนะครับ ถ้าไม่ชอบพันท้ายแบบนี้นะครับ คุณพี่ก็เลือกเลือกกับผมเอาก็จะเป็นเป็นพันท้ายแบบเอ่อเป็นงานมันมือแบบนี้ครับ ก็จะแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนะครับสวยงามก็อยู่อยู่ที่ลูกค้าชื่นชอบแล้วนะฮะสีงอมๆครับเบาบุคอยชัดแล้วนะครับ ถัดมานะฮะมีตัวพวกนี้ก็งานมาตรฐานสองพันเก้าเหมือนเดิมนะครับ มีไม้ประดู่มีไม้สัก แต่ส่วนใหญ่จะเหลือแต่ประดู่นะครับ แบบนี้ทรงมือสอดตัวทรงมือสอด แล้วก็มีทรงนิ้วสอดนะครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นไม้น่าไม่น่าจะเป็นไม้มะค่านะครับ เนี่ยทรงนี้ ทรงนิ้วสอดนะครับ มือสอดไม่ได้รูมันเล็ก ราคาเดียวกันสองพันเก้าเหมือนกัน ตัวนี้มีชิงชันตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน น่าจะราคาราคาเป็นไม่ได้เพราะไม้แพงมาก เหลือตัวเดียวตัวนี้โสดนะครับ ชิงชันโสด ผมเห็นลูกค้าทักมาอยู่อยู่ใน YouTube อยู่คนหนึ่งนะครับว่ามีไม้ชิงชันไหมต่อไปละ ส่วนตัวนี้เป็นของเอ่อเป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นงานสั่งทำของพี่อะไรก็ไม่รู้มันครับ ช่วงชักแกให้ให้ทำยาวพิเศษผมทำเก้าสิบเลย ยาวมากนะครับ แต่ว่าแกสูงนะฮะ แกสูงน่าจะร้อยเก้าสิบนะก็เลยบอกชอบยาวๆหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็สองพันเก้านะฮะ ราคามัน ไม้ประดู่ มีประดู่แล้วก็อันนี้ก็เป็นประดู่ครับ ประดู่เหมือนกัน มีไม้สักทองมีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไม้ตัวนี้เหลืออยู่สองตัวมั้ง มีเจ้าของแล้วนะครับ ถ้าจะเอาจะต้องต้องทำใหม่ล็อตนี้ยังไม่มีละ เออเป็นพยุงนะครับ เป็นไม้เสาเล้าเก่าเขานะฮะ ก็เลยเออได้มาก็เลยมาทำเป็นแบบนี้ครับ หนักเนื้อแน่นปึ๊กเลยครับ ที่ผมยกนี่หนักมาก เนี่ยตัวท็อปสุดในร้านนะครับ ก็จะเป็นชิงชันกับเป็นพยุงนะฮะเอ่อราคาปกติไม้ธรรมดาผมทำอยู่สองพันเก้าตัวนี้ผมทำอยู่สามพันเก้านะครับ เหลือลงสีอีกรอบนะครับ แล้วก็จะติดขากล้องด้านหลังนะครับ แล้วก็ใส่ยาง มียางปืนทั้งหมดที่ที่อธิบายมาเนี่ยจะมียางให้สองชุดนะครับ มีมีหนึ่งตัวก็คือติดในปืนแล้วก็มีอะไหล่ทิ้งไว้ให้ครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีลูกให้หนึ่งร้อยนัดติดขากล้องให้นะครับบางคนก็สั่งเลเซอร์เพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือตัวพยุงนะครับแล้วมีตัวหนึ่งกำลังประกอบอยู่ด้านนั้นก็คงจะเหมือนเหมือนกัน ทำคนเดียวนะครับที่เห็นเนี่ยนะครับไล่ๆทำทำทำกลางทีกลางคืนก็ ไม่หลับไม่นอนดีดหน่อยก็ <laughs> มาทำแล้วก็มีปืนยิงปลาปืนยิงปลานี่จะไม่ค่อยได้รับทำแบบทรงนี้นะครับมันทำยากผมไม่มีเวลาทำนะครับเพราะว่างานผมเยอะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเอ่อมีลูกค้าอยู่แล้วล่ะนะครับ ลูกค้าเจ้าเดิม ก็เลยเอาทำให้นะครับ มีตัวไหนบ้าง พวกนี้เดี๋ยวผมจะโปรนะครับพันห้าถึงสองพันนะครับใส่ตัวไกครึ่งวงกลมแล้วก็ใส่ยางพม่าอ๋อยางพม่าหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้อันนี้ก็เรียกว่ายางพม่า มันจะเป็นแบนมันจะเหมือนกับปืนหนังเหมือนหนังสติ๊กบ้านเราไหมนะครับหนังสติ๊กบ้านเรามันจะเป็นเส้นคล้ายๆสี่เหลี่ยมหน่อยนะครับบางตัวก็เป็นแบนเลย จะสู้สู้ยางพม่าไม่ได้มันจะหนากว่า หนาแล้วก็ยืดใช้งานได้นานนะครับ ส่วนถ้าเรามีอะไหล่เราเก็บไว้ในถุงที่เป็นสูญญากาศนะครับหรือว่าจะใส่ใน ช่องตู้เย็นนะครับช่องผักก็ได้หนังรองจะเป็นตัวใหม่แบบนี้นะครับไม่ขาดหนังรองตัวเดียวกันที่ผมใช้ใช้ในปืนสไลด์แล้วก็ใช้ในตัว ตัวยางพม่าตัวเดียวกันไม่ขาดเลยนะฮะ อันนี้อันนี้อาจจะเล็กลงมาหน่อยเพราะว่าอยู่ที่ไกลปืนทรงไกลปืนมัน แวบลงไปข้างล่างก็เป็นแบบนี้ครับ ผมถ่ายว่าทำวันนี้เป็นวันที่สิบเก้าวันพุธนะครับเอ่อเดือนตุลาคมนะครับที่ถ่ายทำให้ดูเพราะว่าที่บอกวันที่ด้วยเพราะว่าลูกค้าถามเยอะนะครับว่า มีของไหมยังทำอยู่ไหมอะไรต่างๆเงียบจังอะไรประมาณนี้เหมือนจะไม่มีของ <laughs> ก็ประมาณนี้เจ๊งหรือเปล่าเออแต่ยังอยู่นะครับก็เลย อาจจะช้าหน่อยนะไม่ก็ได้ตอบไม่ได้อะไรต่างๆก็ทยอยตอบเพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับไปไปดูด้านในว่าผมทำงานยังไงบ้างนะครับ ก็เงาเงาหน่อยแหละฮะ เดี๋ยวตัว พันท้ายจะเข้ามาถึงพรุ่งนี้อีกสามสิบสี่ท้ายนะครับผมก็เสียดายถ้าเกิดมาทันวันนี้ก็จะได้ถ่ายทำไปด้วยกันนะมันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายไปใหม่ เดี๋ยวเป็นพวกงานไม้สักมีไม้พยุงนะครับเราประกอบอยู่ ชุดนี้นะครับเป็นยางแทงนะครับผมแทงไปเอ่อเมื่อคืนนี้ก็เป็นชุดนี้ ก็ต้องตัดเองทำเองนะครับอย่างเงี้ยตัดหนังรองเสร็จแล้วก็มาตัดชุดนี้ประกอบไฟ ช่วงชักอย่างเช่นเอ่อถ้าคุณพี่จะทำเองนะครับตัวนี้ผมทำช่วงชักอยู่ที่แปดสิบช่วงชักยืดนะครับจากไกลไปหาหัวเอ่อไปหาหัวง่ามอ่ะ ผมก็จะตัดตัวนี้อยู่ที่ยี่สิบสอง เนี่ยวัดจากตรงนี้นะแล้วก็มาถึงปลายเนี่ยยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองแสดงว่าเส้นหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็จะยาวอยู่ที่สี่สิบสี่นะมันเป็นเส้นเดียวกันมันโค้งวนไปอย่างเงี้ยครับ ก็คือเอ่อตัดยี่สิบสองแล้วกัน อย่างเงี้ย ถ้าจะทำตามนะครับส่วนช่วงชักสี่สิบสองนะครับผมตัดอยู่ที่สิบถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็ก็ถือว่าแรงล่าได้นะครับสิบนี่แรงโคตรแรง <laughs> ถ้าตัดสิบตึงมากครับ ตึงมากมันก็โอกาสไกก็จะพังหน่อยนะครับไกพังเป็นเด้อไกทางนะครับ ยิ่งโดนไกอลูมิเนียมนี่ไม่ไม่ไม่เหลือนะฮะ นะครับอันนี้ อันนี้ช่วงชักหกสิบห้านะครับ ตัวอย่าง จะมีช่วงชักหกห้ามีแปดสิบแล้วก็มีสี่สิบสองส่วนอุปกรณ์นะครับช่วยเล็งอุปกรณ์เอ่อช่วยเล็งนะครับบางท่านก็อาจจะเล่นปืนมานานก็ไม่ไม่ค่อยทราบว่ากล้องทำไมเรียกว่า red dot ทำไม red dot ผมผมเมื่อสองสามปีก่อนผมก็ไม่รู้เรื่องนะครับ อะไร red dot นั้นเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมตั้งกล้องได้ไหม ไม่ต้องไม่ต้องตั้งละ กล้อง red dot นะครับเอ่อตัวนี้ผมจะให้ขาไกปืนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเอาไปติดผมจะติดหลังหลังปืนเอ่อหลังหลังไกด้านหลังไกให้นะครับ จะมีไม้เสริมอะไรต่างๆสมมติว่าถ้าติดขากล้องตัวนี้นะครับมาตัวอย่างสักอันหนึ่ง มันจะมีมีด้านสิบมิลกับมียี่สิบมิลนะครับก็ใช้ด้านนี้อันนี้อันนี้ใช้ด้านเอ่อรุ่นใหญ่ปืนบางตัวมันใช้กล้องมันใช้ด้านเล็ก อย่างเงี้ยอันนี้ไปติดปืนปุ๊บนะครับเขาจะเอาตัวนี้ไป ไปล็อกไว้นะฮะเห็นไหมมันหนีบติด ส่วนตัวกล้อง red dot นะครับ อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเราติดเสร็จนะครับมันจะเป็นเลนส์กระจกสองสองเลนนะครับอ่ามีเลนด้านด้านหน้ากับด้านหลังแล้วกันเนาะเสร็จแล้วเราก็เปิด ผมเปิดมือเดียวไม่รู้จะได้ไหม หมุนหมุนหมุนตัวใหญ่ๆตัวนี้ครับหมุนฮะปึ๊บโอเคได้แล้ว นะฮะมันก็จะมีไฟแดงๆอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่ากล้อง red dot ไฟตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่เลนกลางกระจกนะครับเสร็จแล้วเราปรับซ้ายปรับเอ่อปรับขวาก็คือตรงนี้เนี่ยฮะ ถอดชุดนี้ออกหมุนนะมันจะมีไขควงให้หมุนหมุนแล้วอันนี้คือฝาปิดไว้อยู่นะครับกันก็คือการมันเคลื่อน เอ่อปรับซ้ายขวาขึ้นลงก็คือตัวนี้นะครับคุณพี่ยิงไปตรงไหนนะครับเอ่อปรับไฟไปตามนะครับอย่างเช่นเราตั้งระยะก็สักสักสิบสอง สิบสามเมตรเนี่ยพอดีพอดีนะครับระยะที่เรายิงกัน ถ้าเกิดเราเราตั้งไฟเรียบร้อยมาตรงที่สิบสองเมตรเราไปเจอนกอยู่ที่ยี่สิบห้าเมตรสามสิบเมตรเราก็เล็งไฟกะขึ้นมาหน่อยนะครับ ไม่ใช่มันจะวิ่งตามไฟนะหนึ่งกิโลเมตร <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้ผมเดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะครับ พวกนี้มันปรับได้เป็นสีไม่ว่าจะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงสีเขียวอะไรต่างๆนะครับได้หมด นี่เป็นสีแดงอยู่เดี๋ยวผมไล่ไปเรื่อยๆกัน มือเดียวมันจะไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับ แต่เป็นสีเขียวแล้ว สีแดงส่วนใหญ่เขาใช้กลางคืนนะครับสีเขียวใช้กลางวันนะครับอย่างเงี้ยฮะไฟมันจะปรับปรับแสงได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนโอเคเรียบร้อยนะครับไปดูตัวเลเซอร์นะครับนี่ฮะตัวเลเซอร์เลเซอร์ตัวนี้ จะมีอุปกรณ์นะครับอ่าเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปดูไปดูกันเปิดปิดด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้ตัวนี้เปิดปิดให้เราถอดถอดตัวก้นนี้แล้วเอาตัวนี้สวมเข้าแทนนะครับแล้วก็ใช้มือกดตรงนี้เอา เราไว้ที่กระโจมมือเวลาเราเจอนกต่างๆเราก็ใช้กด กดแล้วก็ไฟมันก็จะติดพอเราปล่อยเราเดินปืนมันก็มันก็ไม่ติดนะครับใช้กดแบบนี้เอา ใช้เอาไว้ตรงที่กระโจมมือนะครับต่อเข้าตัวนี้เอานะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ใช้อะไรเงี้ยมันมันสำคัญเหมือนกันถ้าเกิดเราใช้งานจริงๆล่างจริง แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับบางคนก็มีปืนลูกลูกกรดนะครับแล้วก็เป็นปืนลมอะไรต่างๆก็ปืนอย่างอื่นที่มันมีลำกล้องก็ใช้คู่นี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็มีชุดนี้เป็นอะแดปเตอร์ติดกับตัว ยึดชุดนี้แล้วก็มาติดกับตัวนี้ติดกับปืนก็ใช้ตัวนี้ฮะ ที่เป็นงานไม้ธรรมดามีแท่นชาร์จให้ ติดไว้ให้นะครับแล้วก็ มีเอ่อมีฐานชาร์จด้านในโอเคผมเปิดแล้วกัน นี่ฮะ แสงเขียวนะครับมองเห็นกลางวันด้วยนะครับอย่างเงี้ยฮะเนี่ย กลางคืนนี่เป็นกิโลพี่ส่องส่องนะครับกลางคืนนี่จ้ามากนะครับ ตามป่าเอ่อป่าข้าวด้านนอกก็เห็นนะครับอยู่ข้างนอกนะครับแต่ผมผมเห็นนะแต่ในกล้องไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้ ก็คือ เอ่อกลางวันกลางวันก็มองเห็นแล้วกันนะครับ นะ นะก็เห็นนะครับ โอเค อันนี้พูดถึงเรื่องเรื่องตัวเลเซอร์ อุปกรณ์ช่วยเล็ง ก็มีมีชุดนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็ไล่ประกอบไปเรื่อยงานยังรอผมอยู่มีชุดนี้นะครับ แล้วก็มีตัวรางเหล็กชุดนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะ ก็รอประกอบไปเรื่อยๆตัวเล็ก
ถามว่าหาย ไม่ถามว่าหาย
ไปอยู่ไหนล่ะ ไปเอาไปหาไป นะตัวลูกชาย <laughs> นะ ไปไหนไปด้วยกันนะครับ อยู่สองคน โอเค ผมฝากกดติดตามด้วยเด้อนะครับ แล้วก็งานต่อไปนี้นะครับ น่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะไม่มีใครรู้หรอกนะฮะแต่มีผมส่วนใหญ่จะรู้หมดเลยว่างานตัวไหนมันจะมาบ้างยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า เอ่อ จะจะเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะถือว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอ้ำ
ซื้อน้ำหน่อย
ฮะ
ซื้อน้ำหน่อยหิวมากเลยอ่ะ
เอาได้ได้เดี๋ยวโอเคพ่อถ่ายทำแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อเดินไปไปรอที่รถไป
ไม่เอาหิว
ครับครับครับ เอ่อเบอร์โทรผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านบนนะครับ ถ้าโทรไม่ติดก็ทักไลน์มาก็ได้นะครับศูนย์ศูนย์หกห้า สองแปดหนึ่งนะครับ แปดเจ็ดห้าแปดนะครับ ศูนย์หกห้า สองแปดหนึ่งแปดเจ็ดห้าแปดนะครับ เนี่ยตัวไกลตัวนี้นะครับ ตัวไกลตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำตัวรีวิวให้ดูว่ามันหน้าที่มันเป็นยังไงเอ่อดียังไงบ้างนะครับ ผมอย่างเงี้ย เอาเอามาใส่ด้านในเหมือนไกถ่างก็ได้นะครับ กดนี้มันก็จะล้มลงไปหมดเลย นะครับ หรือว่าจะมาคล้องที่นี่คล้องหมดเลย แล้วก็เหมือนไกเครื่องวงกลมเลยก็ใส่ลูกด้านหน้าก็ได้ทำทำได้สองแบบนะครับ ปล่อยกระสุนแม่นมากเอ่อลูกเล็กลูกใหญ่ไกถ่างนี้จะปล่อยกระสุนไปคนละทางกัน ลูกเล็กก็ไปลูกเล็กลูกใหญ่ก็ไปลูกใหญ่แต่ว่าไกตัวนี้ไปไปเหมือนกันหมดเลย โอเคนะฮะอันนี้เดี๋ยวกำลังทดสอบผมรอยางอยู่รอยางใหญ่ผมจะเอายางใหญ่มาใส่นะครับตอนนั้นเอง
หน่อย
เนี่ย โอเคครับล่ำลาแล้วครับเอ่อเบอร์โทรทิ้งทิ้งไว้ด้านบนทักไลน์มาเด้อถ้าเกิดสนใจตัวไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรื่องพัฒนาเดี๋ยวผมจะมีพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ